กำลังเช็ดคราบเลือด บนอาวุธข้าเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะลืมข้าไปแล้วข้านั้นคืออสูรสงครามที่เคยเป็นตำนานของเมืองแห่งนี้ข้าได้กิน กินของเลือดกินของสงคราม
อาจึบอาจึบเอ้ยเขากำลังถ่ายทำกันอยู่รีบเดิน
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งกับเกม
Conqueror's Blade Helheim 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 Helheim
อะไรวะ อะไรวะฮะ แกพูดว่าอะไรนะ Helheim อย่างนั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า มันมี patch ใหม่มาเนี่ยฮะ อภิมหาสงครามเลยอย่างนั้นเหรอ บ้า ไม่น่าเชื่อและก่อนที่ข้านั้นจะเข้าสู่สงครามเดี๋ยวข้านั้นจะพาทุกท่านนั้นแล้วนี่ก็บิดขี้เกียจจังเลยวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนั้นเนี่ยไปดูสุดยอดอภิมหา teaser สุดอลังการของ Helheim กันสักหน่อยฮะคุณผู้ชม เป็นไงอลังการไหมคุณผู้ชมฮะมหาสงครามสุดอลังการเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวนะ แล้ว ผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยแล้ว แล้วจะออกไปยังไงคือลงไปนี่บอกเลยว่าไม่ขาหักก็พิการนะฮะคุณผู้ชมฮะเอานะสามสองหนึ่งไปเอออาชุบ เออโอเคแค่หน้ามืดแค่หน้ามืดบอกเลยว่าข้าคืออสูรสงครามความสูงแค่นี้มันทำมันทำอะไรข้าไม่ได้อยู่แล้วนะฮะใช่ใช่ไหมจะว่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะตัวเกมนั้นเนี่ยเขามีการอัปเดตภาษาไทยมาใหม่นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปนะทำการเปลี่ยนเผื่อว่าใครนะเนี่ยที่เข้ามาเล่นแล้วเฮ้ยโอ้มันเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่รู้เรื่องทำ quest ภารกิจอะไรไม่ได้นะฮะมาดูกันว่าเปลี่ยนยังไงฮะอย่างแรกเนี่ยให้เรามาที่หน้า Steam ของเรานะฮะและเราก็ทำการคลิกขวาเลือกไปที่คุณสมบัติแล้วก็เลือกไปที่ภาษาและเราก็เลือกภาษาที่เราจะเล่นเลยนะฮะเผื่อว่าใครนะเนี่ยเฮ้ยเก่งภาษาเกาหลีว่ะหรือว่าจะไปจีนจะไปอาหรับญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะฮะแต่สำหรับผมนะเนี่ยภาษาไทยนะฮะมันทำให้ผมนะเนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดนะฮะและเมื่อเราเลือกภาษาเสร็จนะฮะก็ถึงเวลาที่จะเข้าร่วมสงครามกันแล้วจะว่าไปเดี๋ยวซีซั่นใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามานั้นเนี่ยจะมีอะไรอืมอะไรวะโกรธจัดข้าคือชาวไวกิ้งรุ่นสุดท้ายเพราะว่าข้าโกรธจัดคุณผู้ชมและนี่ก็คือ patch ใหม่นะที่อัปเดตมาในวันที่เก้ามิถุนายนนี้นะฮะข้าคือสปาร์ตา
อีแน่
แล้วก็วิ่งบุกเข้าไปฝ่าฟันด้วยความโกรธจัดยังยังไม่หยุดกับความโกรธจัดเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกองทหารที่เขามีอัปเดตมาบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะและกองทหารโกรธจัดที่มีการอัปเดตในซีซั่นนี้ก็คือกลุ่มแรกก็คือทัพทหารองครักษ์มาด้วยชุดสีแดงดูน่าเกรงขามยิ่งนักและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ยามเฮมดอลนะฮะเดี๋ยวเป็นยามโอ้โหดูความน่าเกรงขามหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหให้ตายสิผมบอกเลยว่าถ้าใครที่อยากได้เขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ต้องไปทำภารกิจนะฮะแล้วก็แลกเขามานั่นเองนะซึ่งบอกเลยว่าผมคิดว่าพวกเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งมากแน่ๆว่างั้นไหมและนอกเหนือจากนั้นเผื่อว่าใครสงสัยว่าทำไมอยู่ๆข้านั้นถึงสวมชุดเกราะสุดเท่แบบนี้ผมต้องบอกเลยว่านี่ยังเท่ไม่พอเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้องบอกเลยว่าชุดเกราะที่ผมได้มานะเนี่ยมันเป็นของซีซั่นที่แล้วนะฮะแต่ซีซั่นใหม่นี้เนี่ยมันมีชุดเกราะใหม่มาดูนี่สิโอ้นี่แหละคือความโกรธจัดละใช่ถ้าใครอยากได้เนี่ยนะฮะก็ต้องซื้อบัตรผ่าน season pass นะฮะเพื่อทำการรับชุดเกราะมาใส่นั่นเองคุณผู้ชมฮะและบอกเลยว่าจะได้รับพลังแห่งความโกรธจัดเพื่อเข้าสู่สนามรบยังไงล่ะเฮ้ยจะฮึบเฮ้ยพร้อมพร้อมบอกเลยว่าห่างหายจากสงครามไปนานถึงเวลาแล้วสินะณสถานที่แห่งนี้เมืองแห่งนี้เราจะต้องบุกโจมตีและยึดมันมาเป็นของเราให้ได้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เอาละไปตามเข้ามาเราจะต้องดันรถเครื่องไอ้กระทุ้งนี่ไปทำลายกำแพงเมืองของพวกมันลุยดันเข้าไปดันเข้าไปอย่าอู้เข้าใจไหมเราจะต้องบุกยึดให้ได้เร็วที่สุดดันเข้าไป นั่นแหละเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราสามารถ ขึ้นกำแพงได้นี่หว่าใช่ป่ะ เอาละตามมาเราจะปีนขึ้นไปที่บันไดใช่ใช่ใช่เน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 ่มาเลยเอาละขึ้นบันไดไปพลทหารทุกนายเอาละคุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะเราสั่งให้กองทหารของเราเนี่ยขึ้นบันไดเป็นที่เรียบร้อยส่วนเรานั้นเนี่ยก็ลงมาเตรียมขึ้นบันไดไปกับเขาบ้างเหมือนกันมา อาจจะเฮิบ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 บอกแล้วว่ามันไม่ทันตั้งตัวอย่างแน่นอนมาแล้วบุกโจมตีไหนวะศัตรูเอ้ยอยู่ข้างล่างนั่นแม่ทัพมันจัดการแม่ทัพมันก่อนเรียบร้อยมาถึงก็ฆ่าไปแล้วหนึ่งบอกเลยว่า easy เอาล่ะมองหาศัตรูนั่นอืมมันอยู่ตรงนั้น เอาล่ะบุกเข้าไปเอาโจอุ้ยลงจากที่สูงโจมตีไปเลยบุกเข้าไปเออกระแทกหน้าพวกมันเออนั่นแหละนั่นแม่ทัพของมันแม่ทัพของมันอยู่นั่นกระแทกรี่ไงเรียบร้อยฆ่าไปสองมีอีกไหมมีอีกไหมข้างหน้าข้างหน้าซามูไรเหรอซามูไรเหรอฮะซามูไรเอาเกี่ยวหน้ามันเลยเกี่ยวหน้ามันมาเกี่ยวหน้ามันมาเกี่ยวกระแทกไปอีกทีนึงมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเรียบร้อยตายอีกหนึ่งแหมบอกเลยว่ามันช่างเป็นอะไรที่ง่ายดายยิ่งนักว่าไงไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือการยึดฐานที่มั่นของศัตรูยังไงล่ะดีมากทุกคนเรากำลังยึดที่นี่ได้บอกเลยว่าเราจะต้องไปที่จุดโจมตีต่อไปเอาละขึ้นมา มาของข้ามา ตามมาพลทหารเราจะบุกโจมตีไปที่จุด C หรือ A ดีวะเฮ้ยแม่ทัพศัตรูอยู่ข้างหน้านั่นจัดการมันนี่ไงเอาม้าปาดหน้าไปก่อนหนึ่งที มันจะตายแล้วลุมมันตายไปอีกหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าใครหน้าไหนก็เข้ามาโน่นจุด C อยู่ข้างบนนั่นเราจะคืบคลานไปตามมาพลทหารตามมาพลาดบันไดแล้วไปไปไป เอาละบุกขึ้นไปพลทหารไหนวะพลทหารเราอยู่ไหนวะเนี่ยตามมาทันไหมเนี่ยฮะเอาละขึ้นไปพลทหารปีนบันไดขึ้นไปเลยเอ้ยแม่ทัพศัตรูอยู่นี่อย่าให้มันมาหือกระแทกกระทุ้งมันนั่นแหละเกี่ยวหน้ามันมาด้วยเกี่ยวหน้ามันเออมันสู้เอ้ยมันสู้อูมันปาดกระจุยหมดเลย เราจะปล่อยให้มันแบบว่าเหิมเกริมแบบนี้ไม่ได้ลุมมันจังหวะนี้แหละพลทหารเราเยอะเราเนี่ยเน้นหมาหมู่เน้นกระแทกกระแทกมันเอาให้มึนฟาดมันเข้าไปฟาดมันไปอีกฟาดเข้าไปอืมฟาดเข้าไปบอกแล้วว่ายืนมึนยืนมึนแบบนี้ยืนมึนแบบนี้กระแทกตึงกระแทกตึงแล้วเกี่ยวเกี่ยวมาเกี่ยวมาอุ้ยหูมันแทงสวนมันแทงสวน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันหนีว่ะไอ้นี่มันหนีถือว่าคลี่ขาดมากเลยนะดูมันหนีขึ้นมาไปแล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหนีบ้างเหมือนกันเฮ้ยอย่ามาขวางไอ้พวกพลทหารพวกนี้แต่เราเนี่ยกำลังโดนลุมอยู่เรากำลังโดนลุมอยู่คุณผู้ชมฮะเราต้องออกจากแนวล้อมนี้ก่อนอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเอ้ยออกมาได้ออกมาได้เอาละตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยพลทหารเราหายไปไหนหมดวะ อย่าบอกนะว่าขึ้นไปข้างบนหมดแล้วเอาละจังหวะนี้ชิงหนีขึ้นไปก่อนเราต้องชิงขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะเพราะว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยเราอาจจะโดนรุมโจมตีตายได้ฉะนั้นบุกโจมตีขึ้นไปข้างบนอุ้ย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 เอาละมองเห็นเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะ อย่าสู้ขาดใจมาเลยมาเลยตอนนี้ถึงจะมีข้าคนเดียวข้าก็สู้ขาดใจเพราะว่าไม่มีทางให้หนีแล้วไม่มีทางให้หนีแล้วไม่มีทางให้หนีแล้วบอกแล้วว่าใครเจ๋งก็เด็กเออเออ เอาละค่ะกลับไปอีกครั้งพลทหารของข้าตามเข้ามา กุบกับกุบกับกุบกับเอาละตามเข้ามาพลทหารเป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้านั่นไอ้นี่ขี่ม้ามาซัดหน้าร่วงไปเลยเอาละโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะเหลือเกินวะเนี่ยถอยมาก่อนถอยมาก่อน นี่ไงบอกสู้เหรอสู้บนหลังม้าเหรอฮะสู้บนหลังม้าเหรอไหนไหนไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้นี่สู้บนหลังม้าปาดให้ล่วงปาดให้ล่วงเอาละพลทหารตามมาเห็นศัตรูด้านหน้านั่นไหม เราจะต้องจัดการบุกโจมตีไปกันเลยมาแล้วคุณผู้ชมฮะเราเห็นแม่ทัพไอ้นี่ขวางอุ้ยอุ้ยโดนปาดโดนปาด ไหนวะไอ้นี่ขวางทางไอ้นี่ขวางทางขวางทางขวางทางเอาให้ร่วงร่วงไปอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงถอยมาก่อนเอาละมองเห็นด้านขวานั่นไหมศัตรูเนี่ยมันถือธนูอยู่ไอ้พวกพลทหารหน้าโง่พวกนี้บังอาจมากเลยนะมายิงกองทหารของข้ามันเกินไปแล้วมันจะเกินไปแล้วเฮ้ยมันเก่งนะมากนะเหรอเฮ้ยมันยังไงมันยังไงเฮ้ยเรียบร้อยคุณผู้ชมฮะ เราสามารถจัดการมันได้เราต้องยึดฐานที่มั่นของศัตรูตรงนี้ไหนดูสิหมดหรือยังเอาละบุกโจมตีพวกมันโอ้ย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 ติดเอาละค่ะเจอนายพลของศัตรูแล้วจัดการมันไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยโอ้โหข้างหน้าเต็มเลยมาดิมาเลยมาเลยลงม้าก่อนลงม้าก่อน ไม่ไหวแล้วขอฟาดสักทีกระแทกไปอีกทีนึงอ่าได้มาอีกหนึ่งศพคุณผู้ชมฮะเอาละตอนนี้แม่ทัพของศัตรูนั่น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  นี่ไงแทงนักธนูเหรอนักธนูนักธนูขอเกี่ยวหน่อยละกันจะไปไหนโอ้ยมันเอาอะไรสาดหน้าเราวะมันเอาอะไรสาดหน้าเราวะนี่ไงกระแทกหน้าไปทีฟาดอีกทีนึงเป็นยังไงกระแทกหน้าไปทีบอกเลยว่าแกหนีไม่พ้นโอ้ย ใครมันเอามาขับชนผมวะเมื่อกี้ และชัยชนะก็ตกเป็นของอสูรสงครามและกองทัพของพวกเขา มันเอาเรื่องนะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าผลงานของเราจะไม่ได้ดีมากแต่ดู เราฆ่าแม่ทัพฝ่ายศัตรูไปสองคน สุดยอดไปเลยแถมช่วยอีกสามแม่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามยิ่งนักมีผลงานนะเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเป็นไงกันบ้างฮะสำหรับการเข้าสู่สงครามในครั้งนี้ของเราเรียกได้ว่ามันสะใจมากๆเลยใช่ไหมฮะและบอกเลยว่าถ้าใครนะเนี่ยอยากเข้าร่วมสงครามหรือว่าเป็นอสูรสงครามแบบผมแล้วก็นะฮะสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะสามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยสำหรับ Conqueror's Blade แล้วก็ใครมาเดินผ่านไปผ่านมาวะเนี่ยฮะเอาล่ะแล้วก็ในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันนะฟรีเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ไปก่อนนะบายจ้า